ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้ผมมาแปลกนะครับเพราะว่าผมอยู่ในเกม Sandbox นะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วที่ผมมาเล่นเกม Sandbox นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำลายกำแพงผนังที่ไม่สามารถทำลายได้นะครับ เคลียร์ก่อน นี่แหละครับวิธีทำลายง่ายๆ โอเค กดเคลียร์จบแล้วครับ <laughs> ไม่คุณก็กดยางลบอะตรงรูปยางลบเนี่ย ลบไปเลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้พวกนี้นะครับ แต่ว่าผมนั้นจะใช้วิธีนี้ คือผมเล่นแบบยังไงอะ หน้าจอมันเป็นแนวดูแต่ว่าเกม Sandbox มันเป็นแนวตั้ง แล้วคุณก็เอา ระเบิด ซี โฟ มานะครับ คุณก็จุดไฟครับ ไฟอยู่ไหนตูม
มันก็ไม่สามารถทำลายได้นะครับ
อ๋อแล้วคุณก็เอาบล็อกทับมันเลยครับ ใช่ครับเอาบล็อกทับมันเลย แล้วให้ไวรัสกัดกินบล็อกที่คุณเอามาทับ แต่ว่าห้ามเอาบล็อกที่มันโหดเกินไปที่ไวรัสมันไม่สามารถกินได้นะ ดูครับ น่า เห็นไหมล่ะครับมันหายไป เหมือนมันไม่มีอยู่ในโลก ยิ่งกว่าธานอสธานอสยังอายอ่ะ แล้วคุณก็บอกกันเลยมา เราบล็อกกำแพงกันกัน ผนังผนังผนังไม่ใช่กำแพง ฮึบโอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วคุณก็ให้ ไวรัส แดกนะครับกินนั่นเอง นี่ครับ ดูครับ เห็นไหมล่ะครับ คลิปนี้ก็สอนเพียงเท่านี้ก็บ๊ายบาย อย่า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  ตายตายตาย และคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ